จะ
ว่าไงครับ
แหมไอ้เหี้ยเสียงแบ๊วเลยนะมึงอะ
<laughs>
ฮัลโหลพี่
ครับ
ผมยอดขออนุญาตให้ความรู้ได้ไหมครับ
ไง
ได้ครับได้
อะไรนะ
ครับผมน้ำมีร้อยออฟเฟอร์คนดีอยู่กลุ่มที่ห้า
เฮ้ยเงียบ
วันนี้จะมาบอกกฎจราจรนะครับ ข้อที่หนึ่งขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สิน ข้อที่สองขับรถโดยประมาทหรือตั้งใจเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ข้อที่สามขับรถผิดเลนชนทำให้คนอื่นมีความเสียหาย ข้อที่สี่จอดรถในที่ห้ามจอด ข้อที่ห้าหลบหนีด่านตรวจของเจ้าหน้าที่แหกด่านหรือตั้งใจหลบหลีก ข้อที่หกจอดรถขัดขวางการสัญจรหรือจอดรถไม่ถูกต้อง ข้อเจ็ดไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ข้อที่แปด ขับรถผิดเลนหรือขับขี่บนทางเท้า ข้อที่เก้า เจ้าหน้าที่เรียกแล้วไม่จอด ขอตรวจค้นแล้วหลบหนี ข้อที่10เดินวิ่งกลางถนน จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุหรือเสียทรัพย์ ข้อที่11แข่งรถในถนนหรือที่สาธารณะ ก่อกวนความ เดือดร้อนน่ารำคาญ อันนี้กฎจราจร11ข้อนะครับ